สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเราสิไปใส่บ่วงกัน เพราะว่ามื้อนี้เขาจะเริ่มเกี่ยวข้าวดอกกันหลายแล้ว เดี๋ยวหนูมันก็สิเริ่มมารวมตัวกันแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิไปใส่บ่วงกันบ่กันนะครับ ผมเพิ่งเฮ็ดบ่วงแล้วใหม่ๆสดๆร้อนๆเพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้เนาะเป็นลวด ลวดเบรกเบรกรถจักรยานเนาะ นี่ครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปประเดิมกัน เป็นมื้อแรกและเป็นเทื่อแรกที่เราใส่ของของปีนี้เนาะ เอาเอาไปเบิ่งบรรยากาศใส่บ่วงกันเลย มื้อนี้เราสิหมานส่ำใด เดี๋ยวเราก็มาหาเบิ่งคลองหนูกันก่อน เพราะว่าผมก็ยังบ่ทันได้ลงมาเบิ่งจักเทื่อเนาะ นี่แหละเขากำลังเหลืองๆประมาณนี้ เขามันเหลือหน่อยแล้วมันห้อมลงมาแล้วหนูน่าก็น่าจะห้อมลงมาแล้ว ผมคิดว่านะ เดี๋ยวจักสิมีหรือบ่มีน่ะก็ไปทารุ่นกันอีกเทื่อนึง แต่ มื้อนี้เราต้องหาหม่องใส่ซะก่อน ก่อนเราสิไปรุ่น เราก็ย่างหามาพอสมควรแล้วเนาะเมื่อยแล้วครับยังบ่มีวี่แววเลยว่าสิมีทางหนู เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวสำรวจเบิ่งก่อน อืมทางนี่น่าจะมี นี่ครับ ทางแบบนี้ผมก็สิใส่เนาะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียม นี่นะครับเราก็สิใส่เลยเริ่มใส่กันเป็นบ่วงเป็นบ่วงดีดนะครับประมาณนี้แต่ผมจะบ่ให้มันดีดเร็ว เพราะว่าเพื่อมีหนูน้อยๆมานะครับ สิประมาณนี้แหละ ให้มันหนึบๆเลยจักหน่อย โอเค เราก็สิเฮ็ดบ่วงประมาณนี้เนาะประมาณประมาณนี้แหละ โอเค นี่แหละครับผมก็สิใส่ประมาณนี้แหละ ชึบ นี่ครับก็สิหายางใส่ไปเรื่อยๆก่อนเนาะทุกคน ครับ ยางหาไปเรื่อยๆ วิธีการ ในการใส่ของผมเนาะผมก็จะใส่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้บ่วงจะเหนือดินอยู่ประมาณประมาณหนึ่งข้อมือเนาะประมาณหนึ่งนิ้วโดยประมาณนะครับ นี่แหละความสูงมันอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ก็สูตรและวิธีการมันเป็นวิธีการไผมันเนาะ มันต้องมันต้องลองครับว่าเออมันมันสิเด็ดบ่ ต้องลองเบิ่ง แต่ของผมประมาณนี้แหละ บ่วงกับประมาณนี้เนาะความสูงกับประมาณหนึ่งนิ้วโดยประมาณครับ โอ้หลังจากที่เราย่างมาไกลพอสมควรล่ะ กล้วยหนูก็หายากยากอู้ยปลาแห้งตาย แต่เสียดายบ่ได้มา เฮ้ย เพิ่งตายใหม่ๆ น้ำมันแห้งเกิดจากน้ำแห้งปลาขวัญ เฮ้ยน่าเสียดายน่าเสียดายครับปลาขวัญเนาะ บ่ได้มาย่างเบิ่ง เทคนิคและวิธีการหาอยู่หากินเนาะมันเป็นสูตรไผสูตรมันนะครับ มันบ่ฟิกตายตัวดอก ขึ้นอยู่ว่าไผสิหมานหรือบ่หมานขึ้นอยู่กับสถานที่กับเวลา เอิ้นว่าหมานไผหมานมัน บางเทื่อวิธีการเหมือนกันอาจสิบ่ได้คือกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถครับ มันมันมันบ่ฟิกตายตัวเนาะ หญ้าสูงพอสมควรครับเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง อืม แต่มันก็มีฮอยหนูมาหากินอยู่เนาะ มีฮอยหนูมาหากินอยู่ครับ แต่มันบ่มีทางแน่ชัด เดี๋ยวต้องไปหาทางที่มัน หยางหลายๆก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบิ่งเบิ่งอันต้นไม้ชนิดนี้ครับ ฟึบ ไม้ลาบ จับละหุบจับละหุบครับ ไอ้ยา ธรรมชาติสร้างมันมา ครับ ครับผมหลังจากที่ผมใส่เวลาสักพักหนึ่งเนาะ ก็ใส่เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมใส่ทั้งเบิดสิบสี่หลังนะครับ แล้วผมก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับนี่ คือเอาไปฝาก น้องๆผม ผมเก็บกันครับ ที่มันเหียรถเกี่ยวเขาเจ้าเนาะ นี่แหละเขาเจ้าเกี่ยวแล้วแล้ว แต่ว่าที่ที่มันหลงเหลือที่รถเกี่ยวมันเก็บบ่เบิด ผมก็สิเอาไปฝากน้องๆผม ผมใส่ทั้งเบิร์ดสิบสี่หลัง มืออื่นน่ะมีรุ่นแน่นอนครับ มีรุ่นมีโตแน่นอน ผมคิดว่านะ เดี๋ยวมืออื่นสามารถรุ่นพร้อมๆกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บเข้าไปให้น้องๆก่อน ขออนุญาตครับ ก็ได้ อันนี้มาแล้ว เดี๋ยวเสียไปให้น้องๆ อันนี้ก็ผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เขาเจ้าก็จะหากินแบบนี้แหละครับ หาอยู่หากินแบบนี้แหละ ใส่บ่วง หากินตามท้องไร่ท้องนาประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรม การหาอยู่หากินอีก เดี๋ยวบัดที่นี้ผมสิพาเอาเอาเขานี่ไปให้น้องๆผมเนาะ นี่แหละ บรรยากาศยามแลง หลังจากที่เขามาใส่บ่วงแล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือมาให้น้องนะ นี่แหละครับตั้งแต่สมัยอันนั้นแล้ว มันก็พาหาอยู่หากินนี่สิละ น้ำไห้น้ำนา บ่ค่อยได้ซื้อนะครับซื้ออยู่ซื้อหน่อย ส่วนมากก็สิหาเอา เพราะว่าเงินมันก็หายากนะครับ ลำพังสิมาหามา ใส่อย่างอื่นน่ะก็ยากพอแห้งละ เดี๋ยวผมสิพาไปหาน้อง น้องๆน้องๆผม เบิ่งครับบ้านน้องๆผม ประมาณนี้ โอเค น้องเฮ็ดหยัง นี่ กินข้าวนี่เอ้า ลูกไก่ไปใส่ไปแล้วบัดนี้ เฮ้ย มานี่ ไป อ๋ออยู่กับแม่ จิ๊บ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  หนึ่งสองสามสี่ ยังอยู่ครบครับ อ้าว สำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวมื้ออื่น จะไปลุ้นกันว่ามันสิหมานส่ำใด ว่า มันสิได้โตบ่ ว่าฝีมือผมสิสุดยอดส่ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันมื้ออื่นโอเคสำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้ว